สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุขทุกคนแซบอีกแล้วครับพี่น้องแซบอีกแล้ววันนี้ครับ ส้มหนังงัวพี่น้องโอ้แซบๆพี่น้อง ซื้อมาเลยพี่น้องโอ้ยสามถุงพี่น้องนี่ นี่สองถุงนี่ถุงหนึ่งพี่น้อง มาพี่น้องมาเสียร่วมกัน ยาโรเบิร์ตพี่น้องโอ้ ลองข้อครับกินเนื้อสมๆพี่น้อง อืมบอกว่ากันเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับ อ่า อืม เราเนี่ยใส่เจียวครับ อืมกรึบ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 ครับ อืม แรงหน่อยพี่น้องแกพังครับ อืม แซ่บขนาดครับ แค่เขาพี่น้องเอ้ยลองน้ำจังหน่อย อืม อืม สมมติดีแซ่บครับ อยู่กระเทียมมันแถมมากไหมมัน น้องตอนนี้ใหญ่พี่น้องอืม อืม ใส่ผ่านไม่เห็นคลิปแล้วพี่น้องเราก็ไลค์ก็แจ้งก็เบิ่ม ถึงแซ่บได้พี่น้อง อืม กรุบๆครับ งามครับเพื่อพี่น้องนะครับ อืม แซ่บครับพี่น้อง เลยนะครับ ฝากพี่น้องคอมเมนต์ให้ครับแบบนี้แซ่บพี่น้องเมื่อวานในประเทศ นอกประเทศแล้วแต่เอาโต๊ะอีสานมาแล้วครับพี่น้องส่วนมากิน มุกดาหารคือเก่าครับอืม ปีกแก้มน้อง มะนาว อืม เอ้ยบอก สุดจะบาดพี่น้อง ชิมน้ำมันมันอืมน้ำส้มมัน อืม พอดีแซ่บครับ อืม ขมดีครับ อืม กินเบิร์ดประตูขอโทษเขาไว้นะพี่น้อง เอาซ้ำกินนะพี่น้องนะครับขอโทษขออภัยผู้ บวกกินงัวนะพี่น้องด้วย หนังงัวพี่น้องอืม อืม ถ่ายเพื่อพี่พี่น้องก่อน อืม แน่นๆครับ อืม แซ่บดีพี่น้องอืมซื้อเมื่อ ซื้อไว้อีกพี่น้อง อืม แล้วมีพี่น้อง เบิ่งมีแซ่บก็ต้อง ขอโทษขออภัยพี่น้อง อีกเทื่อนึงนะครับเรากินงวดครับ ขอโทษที่กินบ่เบิดพี่น้อง กันได้ไหมนี่ แล้วก็ ขอโทษ ขออภัยครับพี่น้องสำหรับกิริยาท่าทาง ในการกินครับถ้าบ่สุภาพประการใดเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ก็ฝากพี่น้องไว้เท่านี้ครับมื้อหน้าสิหาแนวแซ่บๆมาสู่พี่น้องกินไหมครับ มื้อนี้สวัสดีครับ